เพาะสับปะรด ไว้เตรียมไว้ปลูกนะ อันนี้คือตรงหัวของสับปะรด นี่เราแช่น้ำไว้เฉยๆรากออกอะ นะใบขึ้นมาแล้ว หนึ่งต้น นี่ได้3 อาทิตย์แล้วตัวนี้ นะรากเต็มเลย ใบขึ้น เห็นไหม นี่ปลูกได้แล้วนะ แช่น้ำไว้เฉยๆไม่มีอะไรเนี่ย แค่ใส่ ถ้วยแช่น้ำไว้ ใบยาวมาขนาดนี้ ก็เตรียมปลูกได้เลย แต่นี่ล่าสุดดูเลยโอ้โหราก นี่ล่าสุด เพิ่งงอกเอง เพิ่งจะแตกใบนะเพิ่งจะแตกมานี่แต่ดูราก ยาวมาก นี่ปลูกได้หมดทุกอันแล้วนะ แช่ นี่ยังน้อยอยู่ ปลูกไว้กับแช่ไว้กับน้ำมันไปปลูกลงดินได้แล้ว แต่ก็เห็นไหมแตกใบอ่อน ก็ลองทำกันดูนะคะ เพาะด้วย ยอดของมันขั้วของสับปะรดเอามาเพาะแล้วก็เตรียมปลูกลงดินได้